ก็สวัสดีครับ มาพบกับ Clash of Clans ใน part ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับผม วันนี้ก็เล่นเป็นวันที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด วันแล้ว โอเค มีอะไรมาใหม่บ้างไหม อ๋อ สงครามเริ่มแล้วสินะ ครับ อ่า อันนี้ขอกองกำลังอันนี้ โอเค ก่อนอื่นก็ต้องเอากองกำลังไปนั้นก่อน วันนี้สอันนี้กี่คนนะ อ๋อ โอเค มีพื้นที่ เอาไม่ใช่ มีของมาใหม่เพิ่ม ก็คือเรื่องนี้ ไว้ข้างในกันแล้วกัน ตรงนี้ คนเดียวคืออะไร หลายคน หลายกันแล้วกัน โอเค ลบกับอันนี้ อันนี้คือของตกแต่งสินะ เอาล่ะ ของตกแต่งไว้ด้านนอก บันทึก เรียบร้อย <coughs> แล้วก็ อ่า กลับมาที่นี่ เก็บอันนี้ อันนี้ไว้ลากไปด้านนอก ต้องเก็บเพชรอีก อ่า เก้าสิบเจ็ด เพชร ก็จะได้ตัวเพิ่ม ไม่ใช่ตัวเพิ่มสิ ช่างก่อสร้างฝึกหัดเพิ่ม อีกนิดนึง ตอนนี้ได้ไปแล้ว เท่าไหร่นะจากเก้า เพิ่มมาสี่ <coughs> อือฮึ ได้มาอีกห้าด้วย โอเค โอเค เก็บดาวกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นก็ ยังฝึกหัดนี้ต้องมาต้องปลดล็อกก่อน กรมการคลัง เก็บมาก่อนเลย เก็บ แล้วก็เอามาอัพ โรงงานทหารมืดกันแล้วกัน อืม ส่วนอีกคนนึงอัพเป็น ป้องกันมีอะไรเพิ่มไหม ฟรี อันนี้ฟรีก่อนก็ได้ <coughs> โอเคหมด อือฮึ แล้วก็สร้าง สามสิบวิ โอเค ลงมาแก้ไขนี้เพิ่ม แล้วเดี๋ยวค่อยแก้กันแล้วกัน ส่วนอันนี้เหลืออีกแปดชั่วโมงแล้ว ต้องเอามาซื้อของแล้ว ซื้ออะไรดี ตอนนี้เวลาหกโมงเช้า โอเค อีกแปดชั่วโมงก็หกโมง บ่ายสองเลยนะ เวลาหมด โอเค เก็บดาวก่อน หลังนี้ดีไหมเอ่ย เอาเลยก็แล้วกัน เล็งตรงไหนดี ที่น่าจะได้พวกแบบปืนใหญ่เยอะๆ นี่ ยิบ ไปสองหลัง อ่าราชินีธนูไปไหนซะแล้ว ล้มตรงนั้นนะ ข้างในก็จะเหลือ ราชินีธนูสินะ โอ้ โอเค เห็นหลังนี้ไหม อืม หลังนี้ก็ได้ คราวนี้สร้างกองกำลังได้เลย ก็เอานั้นสองแล้วก็นี้หนึ่ง อ่า ตัวไหนนะ อันนี้สอง ตัวนั้นเหรอ อยู่ไหน อ๋อ เลเวลต้องมีโรงอาหารเป็นเลเวลเก้า โอเค แสดงว่าสร้างไม่ได้ โอเค แคลนอันดับสูงสุด สามแคลนจะได้รับแบ่งกันให้ผู้เล่น ยี่สิบ อันดับแรกในแคลนเท่านั้น โอ้โห โอเค โอเค ไปต่อเลย ไปเก็บดาวกันต่อ <coughs> ได้หกดาว โอ้โย ดาบแม่ค้าโอ้ โอ้แขนเขาด้วย <laughs> ตั้งผิดนิดนึง แล้วก็บริจาคไปอันนี้ได้แค่สองตัว หนึ่งตัวซ้ำบริจาคไม่ได้เพราะไม่มี โอเค พอได้ไหม มาเลย อืม อืม เอ่อ เก็บโล่ตรงนี้แล้วก็ สร้าง สิบวิ โอเค แล้วก็สร้างเพิ่ม อันนี้สองวันเลยเหรอ อืม สอนเพิ่มดีไหม ก่อนอื่นเอาอันนี้ก่อนดีกว่า โรงงานอาคมเหรอ ถ้าปรุง ถ้าอัปเกรดใช้เวลาสี่วัน โอเค เอาเป็น เอ่อ คอยเพลิงนรกก็แล้วกัน ได้ไหม ใช้เวลาตั้งสองวัน เอาคอยระเบิดก่อนดีไหม เอาคอยระเบิดใช้เท่าไหร่นะ อ่า หรือหน้าไม้ดี ใช้เจ็ดแสนเอาคอยระเบิด เอาคอยระเบิดก่อนก็แล้วกัน ครับ เลย อัพทีละนิดนี้ โอเค แล้วก็ อัพโดยการสร้าง หอคอยระเบิด โอเค แม่มดอัพได้ อัพเลย มอบหมายช่วยเพิ่ม อ่า ไม่ได้กดให้จนเสร็จ ก็โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปของ Clash of Clans ใน part ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับผม ถ้าชอบก็กดถูกใจกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ บายครับ